Entertain Hot News มีข่าวลือไม่หยุดว่าความสัมพันธ์กันหนุ่มกึ้งเหินห่างกันแล้ว สาวเจนนี่เลยออกมาย้ำว่าความรักของทั้งคู่ยังหวาน แต่ไม่ได้ออกสื่อเพราะเป็นเรื่องของคนสองคน ส่วนดราม่าฟิตเนสกับบุ๋มปนัดดา บอกจบแล้วสบายใจทุกฝ่ายค่ะ
พี่เจนนี่กับพี่กึ้งห่างกัน
ก็ไม่ไม่ได้ห่างอะค่ะ ปกติ ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ
ยังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย นี่เราพวกเดียวกันนะยู
รูปคู่กัน
คือมันลงเวลามันลงหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีทั้งผลดีและผลเสีย เพราะฉะนั้นอยากอยากให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่าอะค่ะ
ช่วงนี้มีโอกาสได้เจอหรือคุยอะไรกันขนาดไหน
ก็คุยได้เจอปกติ เมื่อวานก็ยังทานข้าวด้วยกันอยู่เลยค่ะ <chuckles>
กับเรื่องที่ออกมางงตกใจไหมว่า
เป็นนักแสดงอยู่ในวงการนี้ ยี่สิบ ปีมันเป็นเรื่องปกติ อันนี้เบามาก
ข่าวที่ออกมาบ่อยๆมันกระทบความสัมพันธ์ของเราบ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะ
ได้เคยเคยได้คุยกับพี่กึ้งบ้างไหมว่าแบบเออมันมีข่าวแบบนี้ออกมา
คือจริงๆ เจนกับคุณกึ้งเองไม่ไม่ได้สนใจเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำไปอะค่ะ เพราะว่าคือด้วยความที่เราคุยกันทุกวันนะเราก็จะรู้ว่าอะไรคืออะไร การหนึ่งหนึ่งเป็นไงบ้าง
คลาส คลาสใหม่มาหรือยังพี่เจนนี่ที่ที่
คลาสใหม่มาแล้วค่ะ วันเสาร์นี้ก็จะมี Body Combat ตอบคล่องเลย <chuckles> Body Combat ที่จะที่กำลังจะมีคลาสวันเสาร์นี้ค่ะ
เออแต่หลายคนคาดหวังว่าเอ้ยมันจะใหม่ยังไงมันจะไม่ไม่เหมือนที่อื่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องลองมา ต้องลองมาดูอะค่ะ แต่ว่าสิ้นปีเนี้ยเจนนี่ว่าน่าจะน่าจะน่าจะได้เห็นคลาสอะไรที่เป็นที่แรกอีกอะค่ะ
พี่บุ๋มเคลียร์หรือยังครับ
เคลียร์แล้วจบแล้ว
ทุกอย่างจบเรียบร้อย เรารู้สึกว่ามันสบายใจหรือยังไงมากขึ้นไหมคะ
ก็ต่างคนต่างสบายใจทั้งคู่อะค่ะ
สิ้นปีนี้เราโอเคที่แบบตามข้อตกลงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ก็เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง เต็มตัว
แล้วก็หนึ่งในที่นี้เราจะทำเป็นยิมต่อไหมในส่วนนั้นเลย
ก็จะมีคลาสอะไรที่ที่เจนนี่อย่างที่เจนนี่บอกอะค่ะ ก็จะเป็นคลาสของเจนเพิ่มขึ้นมาด้วย
โกอินเตอร์อีกคนแล้วนะคะสำหรับหนุ่มเจมส์มาที่ร่วมเล่นหนังเกาหลีที่มีกำหนดฉายในเมืองไทยต้นปีหน้า ซึ่งแม้จะล่าช้ากว่ากำหนดเดิม แต่เจ้าตัวก็ไม่ออกอาการนอย และก็แจ้งว่าสาวเดียน่าเป็นแค่พี่น้อง เพราะแม้แต่ไลน์ก็ยังไม่มีค่ะ
My Memory ครับผมก็จริงๆที่จริงเอ่อปีหน้าครับเขาเขาเขาลง
ตอนนี้เป็นถึงไหนแล้ว
Facebook แล้วเหมือนเห็นเขาลง Facebook แล้วว่าปีหน้าได้ดูครับแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่ครับมีการมีการเอ่อเป็นปีหน้าใช่เขาบอกเขามีเขามีลง Facebook แล้วส่วน
คือจริงๆแล้วกำหนดเดิมมันมันปีนี้หรือว่าไงครับ มันเลื่อน
จริงๆเขาไม่ได้บอกครับเขาไม่ได้บอกคือถ่ายจบปีนี้ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าแบบงานจะออกเมื่อไหร่มันเป็นมันอยู่ที่ผู้ใหญ่การตัดต่อ ซี จี อะไรหลายๆอย่างซึ่งผมว่าปีหน้าน่าจะมีเวลาที่เขาเขาเขาเห็นแล้วว่าเหมาะสมที่จะได้ดู
เจมเหมือนกันนะนี่แบบเรื่องมันเงียบไปอะไรเงี้ยแหละคนมองว่ามันมีปัญหากันหรือเปล่ากับเรื่องกับหนัง
ส่วนตัว มีปัญหาไหมผมไม่มีปัญหาครับเพราะผมไม่มีปัญหาทุกอย่างก็เรียบร้อยดีถ่ายจบทุกอย่างเอ่อทุกอย่างก็จบกันด้วยดีครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการตัดต่อมากกว่าเพราะว่าผมก็เชื่อว่าหนังแต่ละเรื่องกว่าจะตัดต่อออกมาอะไรเงี้ยต้องคงต้องใช้เวลาพอสมควรอยู่จริงไม่น้อยนะเพราะว่าผมผมเชื่อว่างานจะออกมาเมื่อไหร่มันเป็นตามจังหวะที่ดีตามจังหวะของของหนังหนังเรื่องนั้นนะครับเราก็ไม่อยากไปเร่งอะไรส่วนถ้าถ่ายจบปีนี้ฉายปีหน้าก็โอเคครับคนจะได้เห็นเรางานเราปีหน้าเลย เป็น เดียน่าใช่ไหมครับก็ น้องเดียน่าก็เป็นเป็นน้องในเป็นน้องเราคนหนึ่งเป็นเด็กพี่เอเหมือนกันนะเราก็ดีเราก็ได้เล่นชาติเสือพันมังกรด้วยกันเนี่ยใช่ไหมครับก็ก็เป็นก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับผม พัฒนา อ๋อ <laughs> เป็นเป็นพี่น้องกันตอนนี้ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับยังยังไม่ค่อยได้เจอกันด้วยครับไลน์เขายังผมยังไม่มีเลย <laughs> ก็ปกติก็เจอกันตามงานแล้วก็ดีใจที่ได้เจอน้องคนนี้น้องคนนี้ก็เก่งมากละครเขาก็ออกมาได้ดีมากครับก็ดีใจกับน้องด้วยแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันปีหน้าครับผม
อาจจะเป็นเพราะเขาฟังให้เราเล่นละครคู่กันมันก็เลยมี
ไม่ได้สานสัมพันธ์หรือคุยอะไรกัน
ไม่
กระแสมาหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ตอนนี้เรากับเรากับเดียน่ายังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับเป็นพี่น้องเจอกันเขาก็ยังยังสวัสดียังเป็นพี่น้องกันนานๆคุยเจอกันทีครับแล้วก็แต่ดีใจที่ปีหน้าจะได้ร่วมงานด้วยกันครับส่วนผู้ใหญ่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเพราะว่าร่วมงานด้วยกันเลยสานสัมพันธ์ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับผมตอนนี้ยังเป็นพี่น้องครับผมตอนนี้ยังไม่เจอกันเลยครับผม
หวานใจอย่างหมากปริญถอยรถหรูเปิดประทุนคันใหม่ นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ก็ไปนั่งรับลมชิลๆมาแล้ว บอกฝ่ายชายยังเห่อคันใหม่อยู่ และก็แจ้งว่าไม่ได้มีปัญหากับคนรอบข้าง โพสต์คำคมไอจีแค่เตือนตัวเองค่ะ
เห็นพี่หมากถอยรถใหม่ฮะ เห็นว่าประเดิมนั่งแล้วด้วย
อ๋อ อา ใช่ค่ะ รถคันใหม่ของเขาค่ะ
อืมคือเขาตอนที่เขาซื้อเขามาปรึกษาเราไหมหรือว่ายังไงคือแบบมีเรามีส่วนช่วยเลือกหรือยังไงไหมเอ่ย
เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ช่วยเลือกอะค่ะ แต่ว่า
เออ
คือพี่หมากเขาอยากได้รถที่มันเปิดประทุนได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็
เออ
เลือกของเขาเองปุบปับซื้อเลยค่ะ
เขาบอกไม่เอาใจคิม
เรามีโอกาสได้นั่งยังคะ
นั่งแล้ว
ประเดิมนั่งคนแรกเลยฮะ
นั่งแล้ว นั่งแล้ว คนแรกหรือเปล่าไม่รู้ <chuckles> แต่ว่า แต่ว่าก็ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวลองเปิดประทุน อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบตอนกลางคืนอากาศดี ๆ อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ลองเปิดดู
คือถอยคือเขาถอยออกมาแล้วเขาไปรับเราเลยหรือว่าเราไปรับมาด้วยกันหรือไงครับ
แสดงว่าเดี๋ยวมีคลิป
ไม่ได้ไปรับมาด้วยกันน่ะค่ะ ก็ ใช่ ก็มี มีมารับไป ไปซิ่งเล็กน้อยค่ะ
อย่างคิมเห็นขึ้นล่าสุดในไอจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่า เออ be be good do good look good นี่คือแบบ แล้วก็แคปชั่นว่า repeat แบบ เออมีปัญหากับคนว่าเอ้ยมีปัญหาแล้วมีคนให้กำลังใจ
อ๋อ ก็ เตือนสติกันนิดหนึ่งค่ะ
มันมัน
สติตัวเองเนี่ยแหละ
เออ
<chuckles>
อืมคือมันมีอะไรมาโดนใจหรือกระแทกใจเราหรือยังไงหรือเปล่าเราเลยต้องแบบ
ไม่ มันจะมีไอจีหนึ่งที่มันจะเป็นแบบพวก quote พวกแบบคำคมภาษาอังกฤษ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ชอบอันนี้ก็เลยแบบ เอ๊ะ วันนั้นไม่มีรูปลงก็เลยแบบ repost ดีกว่า เอา เอารูปนี้แหละลง แล้วก็ตรงกับเรื่องราวด้วยช่วงนี้ ก็แค่อยากจะแบบเตือนสตินิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้อยู่ในฟีดเราแบบสวย ๆ แค่นั้น
อืมเรื่องราวช่วงนี้นี่คือคือคือยังไงคะมันคนรอบข้างหรือยังไงที่มันมีปัญหา
ไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มีปัญหากับคนรอบข้างเลยอะค่ะ
พอลงไปแล้วมีคนถามถึงไหมคิดว่ามันมันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เออว่าแบบเออ ว่าแบบ
ไม่มีนะคะ
กระทบใครหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่มี ไม่มี เพราะว่ามันเป็นแนวบวกนะ ไม่ได้ว่าใคร ไม่ได้กระทบถึงใครเลยอะค่ะ เพียงแค่ลงแบบ แค่ แค่ แค่เตือนว่าแบบเราควรจะพูดดีทำดีนะคะ เรื่อย ๆ อะไรอย่างงี้
อันนี้พูดถึงคนที่ทำเพจมาว่าเรา
ไม่ ไม่อะค่ะ
ประกาศแขวนเต้าอีกคนสำหรับสาวแตงโมนิดาที่จะแชะวิวเส้นสุดท้ายเพราะเตรียมตัวเป็นคุณแม่ โดยเธอบอกว่าตื่นเต้นลูกบุญธรรมใกล้คลอด และก็ตั้งชื่อว่าน้องอีสเตอร์ พร้อมปัดฟันค่าตัว สอง ล้านเล่นหนังตลกปาร์ตแปดแปดแปด ค่ะ
ไม่จริงเลยค่ะ ไม่จริงเลยค่ะ ก็เรื่องนี้เป็นรับเชิญนะคะ ไม่ได้มาเป็นนักแสดงตัวหลักค่ะ ก็ ราคา สมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลค่ะค่ะ ไม่ได้เรียกแพงเลยเพราะว่าเรามาด้วยใจค่ะ ก็อยากร่วมงานกับพี่พศเพราะว่าเป็นแฟนละครเอ้ยไม่ใช่เป็นแฟนหนังหอแต๋วแตกของพี่พศค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนังที่แบบคลายเครียด คือเราดูกับเพื่อนทีไรเราก็จี้ทุกทีเลยแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในหนัง เพราะฉะนั้นก็เรื่องค่าตัวโมไม่เกี่ยงเลยค่ะพี่พศอยากให้เท่าไหร่ให้เท่านั้นเลย
เรตปกติไหมคะ
ใช่ โม rate ปกติไหมโมไม่ไม่ไม่ทราบมาก่อนเพราะว่าโมเองไม่เคยเล่นหนังโมก็เลยไม่มี rate ที่ที่เคยตั้งตั้งเอาไว้โมก็ถามว่าพี่พศอยากให้เท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น
เจ็ดหลักถึงไหมคะ
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะอ่าอย่างที่ได้บอกไปแล้วอะค่ะว่าเราเองก็ เลขสามแล้วนะคะเราก็ควรที่จะทำตัวให้ วางแผนสำหรับตัวเองเพื่อจะเป็นคุณแม่ที่ดีแล้วก็เป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะคะเป็นคนที่ รู้จักพอค่ะอืมคนเราทำอะไรถ้าอยู่ใน limit ที่รู้จักพอโมว่ามันก็มันก็โอเคอะค่ะเพราะว่าโมเชื่อว่าผู้บริโภคเองก็ดูโมจนเบื่อแล้วเหมือนกันตัวโมเองเวลาทำงานแบบนี้โมยังโพสต์จนเบื่อแล้วเหมือนกันค่ะอืมคือเหมือนเลี่ยนตัวเองอะค่ะเวลาเราถ่ายงานแบบนี้คือคือโมค่อนข้างหลายหลายคนมักจะบอกว่าโมเป็น ดาราที่ออกแนวเซ็กซี่คือเราก็รู้สึกว่าอ่ะเราผ่านความรู้สึกตรงนี้การทำงานแบบนี้เรารู้รสชาติมันมาหมดแล้วมันก็มันอิ่มตัวแล้วอะค่ะในอนาคตข้างหน้าเราจะไปถ่ายแบบนี้ตลอดไป เราก็จะเป็น sex symbol อย่างนั้นตลอดเวลามันไม่ใช่คำตอบในชีวิตโมเลยอะค่ะ
เตรียมตัวเป็นคุณแม่คือลูกบุญธรรมก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็เดือนหน้าคลอดแล้วค่ะ
อืมตื่นเต้นไหมคะมีเตรียมตัวอะไรให้น้องไหมเอ่ย
ใช่เดือนหน้าคลอดแล้ว ตื่นเต้นมาก เยอะมากเลยค่ะถ้าดูใน instagram โมจะรู้เลยว่าโมซื้อของให้ลูกเยอะมาก
อืม
เตรียมไว้หมดเลยค่ะแล้วก็วันที่ยี่สิบสองก็ต้องอบรมคุณแม่